BlackBerry กำลังเต็มต้นจ้ะ วันนี้ใส่ปลาร้าร้านยา ใส่ปลาร้าร้านยาใส่กะปิ น้ำตาล ผงชูรส อืม เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆหอมกะปิจ้ะ อืม หลังจากลงคลิปไปรอบที่แล้วกิน BlackBerry ล้านกว่าวิว วันนี้มาอีกแล้ว นั่งเฝ้าข้าวโพดต้ม เก็บข้าวโพดมาจากในสวนค่ะวันนี้ รื้อหมดเลยข้าวโพด รื้อต้นทิ้ง อืม จัด อืม เผ็ดมาก อืม เปรี้ยว วันหยุดมีแต่แนวกินเต็มรอบบ้านผลไม้ แอปเปิล แล้วก็ผักที่ปลูก BlackBerry โอ้โห แซ่บมาก เม็ดมันจะเป็นเม็ดเล็กๆ แซ่บเวอร์ มีแต่แนวกิน <laughs> กินข้าวโพดต่อ <laughs> มาพี่น้อง โหร้อนๆเลย <laughs> ความสุขคนต่างแดน ฝากนะคะ ปลาร้าหลานยาไม่หวานไม่เค็มไม่คาวส่งทั่วไทยเด้อมีปลายทางด้วยนะคะหนึ่งขวดสี่สิบห้าบาทสามขวดหนึ่งร้อยบาทหนึ่งโหลสามร้อยเก้าสิบเก้าจ้าขายดิบขายดีลูกค้าประจำเยอะเยอะ แซ่บๆ